กูลงหน้ามาก่อนเดี๋ยวคุณคินตามมา
ขอบคุณมากนะเว้ย
เดี๋ยวมึงไปกับกู ไอ้นี่
ทำไมหนีไป ไป
นี่พวกตระกูลหลักเขาซื้อเสื้อเกราะให้ใส่กันเหรอวะ พอด พอด คุณคิดเขารักมึงมากเลย กูฝากเขาด้วย
ไอ้เหี้ยตะวัน ไอ้เบ๊ก เฮ้ย
IQIYI.